น้องอยากถ่ายรูปไหมอ่ะ อันนี้มา
นี่
มาเอ็มมา เดี๋ยวก่อนน้อยพี่ก็ถ่ายก่อนให้พี่ก็ถ่ายก่อน
บีเอ็มมียักษ์ด้วย
นี่ตายตัวนี้
บีเอ็มยักษ์อยู่ในน้ำ
ตายเลย
มาแล้ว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 
สวยอ่ะมันว่ายมา มันนกเลยนะ
เหมือนนกเลยอ่ะ โอ้โห
นี่มานี่ด้วย
นี่ อุ้ย บีเอ็มปลาฉลาม ใช่ไหม
มีเรื่องตัวอะไรวะเนี่ย
ฉลามปลาฉลาม เต็มเลย
ด้านบนเนี่ยจากหางมาอยู่เนี่ย
นี่นี่เบม
อุ้ยมีปลากระเบนน่ะ
นี่ไง
เอ๊ะไหนไหนไหน
นี่มันหลบอยู่ตรงนี้
โอ้เนี่ยข้างบนนี่
ข้างล่างก็มีนะแม่ หนูดูหน่อย
อุ้มหนูดูหน่อย
นู่นไง ไป
มีคนที่ชอบมา
ถ้าสวย
นี่อะไร มา เออโอเคมา
แม่นู่น
ไหน
นู่น
โอ้ย อุ้ยพี่เอลี่มันขยับได้อ่ะ
นี่ไปดูดิ
นี่อะไรอันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ บีเอ็มนี่ตัวอะไรเนี่ย อ๋อเหรอ หน้าตามันน่ากลัวไหมเนี่ย เนี่ย ขยับได้ด้วยอ่ะ
วิ่งขึ้นไป เดี๋ยวเรามาดูไดโนเสาร์ให้ค่ะลงไปค่ะ
นี่ โอ้
ไหนไปไหน นี่มานี่เร็วเรามานี่ก่อนเร็วมานี่เร็วมาฝั่งนี้ก่อน
บีเอ็ม
มันมีนก นี่เดินเดินวนด้านมาตรงนี้ก่อน
ไปดิเดินไปดินำแม่ไปสิ โอ้โหไดโนเสาร์เยอะแยะเลยบีเอ็ม
เขียนนะ
ใช่ไหม
นี่เขียนนะ
หนูเสียงอู้นไข่ไดโนเสาร์ออกจากไข่ นี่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 มันขยับได้ด้วยเนี่ย
นี่มันเพิ่งคลอดลูกเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ เขาล็อกคลอดลูกใช่ไหมล่ะ
ไข่ไดโนเสาร์
อ๋อผสมคลอดลูกใช่ไหมอ่ะ
โอ้
อ๋อ โคโลนอยู่ไหน โคโลนอยู่ไหน
ฮะ
โคโลน
อยู่ในกระเป๋าใหญ่ โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลสิฮัลโหลเบลลี่มาเยี่ยมไดโนเสาร์แล้วใช่ไหมคะ
ไหนเบลลี่ เบลลี่ขา
เบมไม่กลัวหรอก เหรออ๋อสุดยอด
เอ อ นู้นมีตรงนู้นด้วยมีตรงนู้นด้วย
แสดงว่า ต่อไปต้องเป็นพนักงานสวนสัตว์ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ที่นี่ไดโนเสาร์เยอะแยะเลยอะเบลลี่ดูสิดูหน้ามันดิ
อ๋อนู่นเขายืนเขายืนงูนี่
หน้าเหมือนเบลลี่เลยอ่ะ
เหมือนน้ำกินน้ำไป
นู้นมีนกด้วยนะ
เบลลี่มาเบลลี่ เบลลี่มานี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่เขาจะ
อุ้ยอันนี้ตัว
นี่
ใหญ่
เดี๋ยวมายืนกันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว
โอ้โห หรออันนี้มันตัวอะไรอ่ะ นี่ดูนกอ่ะ นี่มันนกอะไรอ่ะ
นกไดโนเสาร์แม่
อ๋อนกไดโนเสาร์
ครับ
รุ่นเลยป๊า
ไปดูสิปะ นี่ข้างในก็มีนกอยู่นะ
เบลลี่บ้านพี่มีไดโนเสาร์ด้วย
โอ้ my god
ไหนเบลลี่ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะโอ้
Meerkat
ยโอ้ยโอ้ย
Meerkat
มันซ่อนแล้วมันเข้าไปซ่อนแล้วเนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วไปแล้วเข้าไปแล้ว
มาโมเสส
โอ้
ที่จตุจักรมีขาย
โอ้ โอ้
แล้วมันกินอะไรล่ะ น่ารัก
นี่ที่พี่ชายมี
น่ารักมาก ขี้เลนนั่นแหละขี้เลน
ฮะ
มันขี้เลนมันขี้เลน
หน้าดูหน้าดิดูหน้าดิ
แอบมองด้วยแอบมอง
ถามแม่เนี่ยถามเมย์
ไหนตัวไหน โอ้นี่มันคือตัวอะไรอ่ะ
ไดโน
นี่มันออกจากไข่มันออกจากไข่เลยนี่
ไดโนไซอรัส เหมือนน้องเหมือน ตอนแม่เหมือนน้องเต่าหนูเลยอ่ะ
เอาเหรอโอ้หน้าตาเหมือนกันอุ้ยตัวใหญ่อันนี้สัตว์กินเนื้อ โอ้
อย่างนี้คนก็ต้องสูญพันธุ์
ย
นี่ไงทีเล็กซ์
เฮ้ยตัวใหญ่เลย
เนี่ยนะเกี่ยวต้นพีได้เลย
มา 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 ได้ไหม
ไปดูไหมถือตังค์ไปให้ไดโนเสาร์ให้แม่หน่อยเร็วๆเดินไปเปล่าพาน้องไปหน่อยลูก อายอาย
เออพอดีดี มาบีเอ็มมาถ่ายไปได้ มาบิลลี่มาไหมอ่ะ เออเขาพี่ตบ